บ่เป็นหยังตี้เนาะใส่เชิงของนอนก็ได้ เฮาบ่ใส่ข้างมันสิไปใส่ทางใดซะเฮาบัดนี้
ไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นน่ะ แล้วก็ย่างเชียนเต้นมาอีกบัดนี้
มีบ่ยันเพิ่นบ่มีนะ
ไอเมียจะกลับมาเด้อ
ไปแล้วบัดนี้พี่น้อง
เบิ่งเลย
โอ้เนาะ
รอได้ข่อยบ่เคย
พี่น้องเอ้ยแล่นแล้วบัดนี้แม่น ยามนอนน่ะบ่จะเป็นต้องใช้ไฟเนาะมันนอนบ่หลับได้สำหรับสาวแววสาวแตวเด้
แต่อยู่นอกก็ได้
นอนเปิดไพ่บ่เจ้า
บ่
เหลื่อมตาเนาะ
โอ้แม่นยันเขาเจ้าแนมเห็น
โอ้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อเนาะตอนนี้มื้อนี้สาวแววก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านดมหมากยางเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนอาจจะฮู้เนาะว่าเป็นบ้านไผเนาะ ตอนนี้สาวแววก็ มาบ้านดมหมากยางพี่น้องเนาะก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้งบ้านทั้งเฮือนของเอื้อย จอยหรือว่าเอื้อยแตวเนาะแล้วก็เฮือนเขาสาวน้ำผลเพิ่นพี่น้องเนาะที่กำลังดำเนิน ต่อในตอนนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันในมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ทั้งสร้างเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ดำเนินฮอดไสแล้วเนาะเฮ็ดหยังต่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวแววกับมาตั้งแต่มื้อสาวแววลงคลิป เพิ่นล่าสุดมื้อนั้นเพิ่นได้พี่น้องเนาะก็หลายมื้อแล้วสามมื้อแล้วล่ะเนาะ ที่ยังบ่ทันได้มามื้อสองมื้อเนาะว่าแล้วก็ได้ตั้งแต่มื้อไป เอายานางกับบอต้าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้มาเลยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมาเพราะว่าสาวแวว หยุดว่าพี่น้องเพราะว่าตาสาวแววบวมพี่น้องทั้งลุ่มเนี่ยบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ตื่นมาก็เจ็บเลยพี่น้องมันอยู่ในนี่เลยเนาะตื่นทางในเวลาสาวแววยุ่งขึ้นสิเนาะเจ็บเจ็บพี่น้องบวมทั่วเบิดแถวนี้ เมื่อวานนี่เนาะสาวแววก็เลยหยุดบัดมาตื่นมาเมื่อเช้านี้ก็เจ็บน้อยลง มันก็บวมน้อยๆเนาะเวลาสาวแววซูซี่มันก็บ่เจ็บแฮงพี่น้องเนาะถือว่าแม่ก็อยากเริ่มหายดีแล้วแต่สาวแววบ่ฮู้ว่าสาเหตุว่าเป็นอีหยัง <laughs> เป็นอีหยังเนาะคือว่าบ่ได้มีแนวตอดแนวอีหยัง ก็คือเป็นหั้นนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดไปเนาะมื้อนี้ถือว่าตาดีขึ้นก็เลย ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกคือเก่าเนาะพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้สาวแววเด้อนะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้อง เนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ที่บ้าน เพื่อนของสาวจอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเอาใส่แล้วก็เห็นในคลิป หลายผู้หลายคนลงไปเนาะเห็นนะว่าเรื่องบล็อกแก้วเนาะพี่น้องเนาะสาวแววก็บ่เข้าใจ เป็นหยังว่าซั่นคือมีทาง FC เพิ่นดราม่าเรื่องบล็อกแก้วลาวเนาะเดี๋ยวสิไปถามลาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสิว่าสาวแววตกข่าวจึงก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะบ่ได้มานํหมู่ก็บ่ค่อยได้เบิ่งคลิปเพราะว่าบ่อยากให้ตานี่ถูกแสงหลายเนาะพี่น้องย้านมันเป็น อย่างอื่นเนาะที่เฮาบ่ฮู้พี่น้องเพราะเฮาบ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังเนาะ ย้านตาบอดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปเบิ่งโทรศัพท์ปานใดเนาะ วันนี้มันดีขึ้นก็เลย มาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินแต่เขาบ่เบียดว่าสุพัง ว่าเรื่องบอกแก้วเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยจอยเล่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะตัดภาพมาบัดนี้โหเนาะ ทางสร้างพอนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องเทคานข้างนี้พี่น้อง เรื่องเทคานนี่เนาะแต่ส่วนเพิ่นดำเนินต่อกับเรื่องบล็อกแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ติดแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้ามาก่อน เนาะติดบล็อกแก้วแล้วพี่น้องเอ้ยไวขนาดเนาะบ่ได้มามื้อเดียวสองมื้อ
เอาห้องน้ำเปิดได้หรือบ่
ยังอยู่
เอาคือนั่นให้เปิดแท้
ยังบ่ทันใส่ก่อน
เป็นรุ่น นี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นหมวดลายจังซี่เนาะลวดลายจังซี่เลย เนาะ
พากันจอบช่องอะไรได้ทางนี้เนาะ
เลยโดยสบายดีเนาะ
โอ้ย
ห่วยพิเศษแท้มื้อนี้เนาะ
เป็นจังได
เราแต่งหน้าสวยได้มื้อนี้นะ
ซิกชิ โอ้ยเราว่าสิไปทางนอก
ปกติบ่ค่อยเห็นเราแต่งหน้าสวย บ่
แต่ตกรถ
อ้าวกลัวฉัน
เราตกรถแล้วบ่ได้ไปนะหมู่
ถือเลยเพิ่นสะไพ
เออ
เออ จะได้สิไปใส่เกาะ
ว่าสิไปซื้อลูกแก้วลูกแก้วบ่พ้อ
โอ
เออแล้วเป็นได้บัด
ลึงเลย
เอออึ้งเลย
เลยเพิ่นชวนขึ้นท้ายรถ
เออ ได้ตกรถบัดนี้
เลย
ว่าทั้งในบุญเราพามารับลูกแล้วมื้อนี้นะว่าไอ้ฮู้รถก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่า
เห็นเราอยู่ได้เนาะเห็นเราสวนทางอยู่
โรงเรียน สวนทางกันอยู่
บ่แล้วก็ขอถามเนี่ยที่ว่าตกข่าวกับแม่เนาะจึงได้คือว่าเรื่องลูกแก้วคือว่าพากันเว้าเรื่องลูกแก้วอยู่เนาะเมื่อวานนี่บ่
นี่แหละนี่ตัวนี้แหละนี่
งาม
เป็นจังได๋วะ
FC เพิ่นของใจเพิ่นว่ามันอยู่ทางในอยู่เป็นหยังคือติดเพิ่นว่านะ
โอ้
แล้วมันสิบ่เปลืองงบบ่เพิ่นว่าคือบ่ติดใส่ส่วนตัวนั้นกับข้างสองข้าง
อืม อืม โดยเนาะ
บัดนี้คืออันนี้ความมักของสาวจอยเราเฉพาะตัว
สำหรับสาวแววเนาะถ้าว่าเฮามีงบ
โอ้ไม่
ถ้าว่าเฮามีงบอยู่แล้วเนาะ
ถึกบ่สาวจอยนี่
เนาะเอื้อยจอย
ถึกบ่
ถ้าว่ามีงบอยู่แล้วก็ใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าว่าเฮามีงบพอนะจะใส่ก็บ่เป็นหยังเพื่อให้มันสว่างเข้าในห้องเฮาถ้าเฮาบ่อยากใต้ไฟตอนเว้นเด้
ลองเนาะ พูดมึง แม่น นี่แหละเราประหยัดงบ
มันจังบ่มืด เวลาเฮาเปิดไฟกลางคืนมันก็สะท้อนเข้าในห้องได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่เปิดไฟข้างในก็ได้เนาะเวลานอน
ผู้นี้เนาะผ่านงานมาได้นะสาวจอยเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็ดำเนินต่อคือเก่าใกล้สิแล้วเลยเนาะอันนี้
เห็นบ่
สงสัยรักกับพี่ก้อยมานำนะนี่ <laughs> จึงแล้วไว้อันนี้ ว่าหยอกว่าหัวกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นนี่ถือว่า ดำเนินการต่อก็รวดเร็วทันใจเนาะ หากติดตั้งลูกแก้วข้างทางนอกพี่น้องเอ้ยห้องนี้เนาะ แต่สาวแววก็ยังบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิติดข้างใดข้างใดแน่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสิติดแถวนี้ก็ติดข้างนี้ก็ติดบ่เนาะ เพราะว่าเฮาติด ข้างทางนอกมันก็เฮ็ดให้สว่างเข้ามาในเรือนเนาะเฮาเนาะพี่น้อง
แล้วสวยๆบัดนี้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วบัดนี้
ทางสร้างเพิ่นก็
กันเบิ่งยัง
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
อันไหน
เห็นโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ให้เบิ่งกัน
เออเจะมีหลักฐานมายืนยันยืนยันกันเนาะ
ห่วยเนาะ แล้วก็ขออนุญาตถามเนาะทางนอกนี่เพิ่นสิติดข้างใดข้างใดนำแน่เอื้อย
บอกเพื่อน
ขอเพื่อนเลยโอ้แต่ว่าเรื่องงบเรื่องหยังนี่เฮาก็พอกะว่าพออยู่เนาะก็สามารถติดข้างในได้เพื่อให้ได้รับแสงสว่างเฮาจังบ่ แล้วก็จังบ่เปลืองไฟฟ้าเนาะประหยัดงบเรื่องไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย เฮาจังบ่ได้ใต้ไฟหลายเฮาใต้ตอนคืนนี่ใต้แต่ข้างนอกนี่ก็สว่างเข้ากันเบิดแล้ว เกือกับตอนเว้นเนาะเฮาบ่ได้เปิดไฟมันก็สว่างเข้าเฮือนเฮา
เปิดแต่ เปิดอยู่นอกกับอยู่ในสองหลอด
แม่น ยามนอนน่ะบ่จำเป็นต้องใช้ไฟเนาะมันนอนบ่หลับได้สำหรับสาวแววสาวแต๋วเด้
เปิดแต่อยู่นอกก็ได้
นอนเปิดไฟบ่เจ้า
บ่
<laughs> เหลื่อมตาเนาะ
โอ้แม่นยันเขาเจ้าแนมเห็น
ฮะ โอ้ <laughs> ใหญ่เขาเจ้าแนมเห็นเด้เนาะสิแนมเห็นว่าสาเขาปิดประตูเลยเด้ มันแบบคือแบบนึงเนาะ
เปิด ไฟนอนนี่มันสิดูดสมองค่ะ
จังได๋ก็
มันสิดูด
ไฟฟ้าดูดสมอง
เนอะ
อ้าวแล้วพี่น้องหาเคยได้ยินเนาะเอาสาวแววก็สิบ่เปิดไฟนอนแล้วสาวแววก็ได้ใครแน่แต่ว่า
มันสิดูดแสงตาเฮา
เอาดูดแสงตาเนาะ
แล้วเราลืมตาขึ้นมามันเหลื่อมใส่ตา
แม่นเสียบตาให้บ่เฮาก็เจ็บตาจนโปนี่หากะเช้านี่บ่ได้มาเมื่อวานนี่ก็ได้ เป็นย้อนอันไฟดูดจักซั่น จะได้หยังสู่สร้างกินมื้อนี้
มีตำมะเขือมะแตงแล้วก็ ทอดไข่
โอ
กับซี้น
ถือว่า มื้อนี้เป็นตำอย่างเดียวเนาะ ตำบักถั่วบักแตงพี่น้องครบชุดเนาะ เฮาก็มีความสุขเลยเนาะเอื้อยเนาะพอเห็นเฮือนเฮาดำเนินต่อเรื่อยๆเนาะ
เลย
เบิ่งน้ำยิ้มน้ำพี่น้องเอ้ยนอนหลับฝันดีอยู่บ่ นอนหลับฝันดีอยู่บ่
ดีอยู่
<laughs> ดีอยู่เนาะเนาะเฮ็ดเฮือนแล้วก็สุขๆมันๆเฮงๆเนาะ
นะ
ขึ้นเฮือนใหม่นี่เพิ่นให้โชคให้เฮงแล้วขึ้นเฮือนใหม่นี่เนาะตอนนี้กำลัง ดำเนินต่อก็ยังฝันดีอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแววก็ดีใจนะเอื้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นดำเนินต่อเรื่อยๆนี่เพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้ นี่คือเป็น แก้วเนาะพี่น้องเนาะบล็อกแก้วเบิดเท่าใดแล้วเอื้อย
5 6 7 7 7
หาก็6 7แก๊สแต่ว่าเพิ่นซื้อมาเบิดเท่าใดจะรวมเบิด
ตัวนั้น
บ่ได้เมื่อง่ายดอกว่า
ลืมเลยไปจักบาทนี่
รายราคากัน
เจอ
เบิ่งละ
แล้วอันบอกนี่ช่างบ่จัก
ห้า2 ล้านบ่
แล้วนี่ได้
โอ้เบิด2 ล้าน
โอ้ดีเด้
แต่ว่าเฉพาะเพิ่นซื้อมานี่จะแก๊สแล้ว
ได้น้อยปานใดเด้เนี่ย
หมดแล้ว
ประมาณ4 คู่เนาะ
หมดแล้ว ยังสามแก๊ส
ยังสามแก๊ส
สามแก๊สครึ่ง สามแก๊สครึ่ง
แต่ลำรวมมันซื้อมานี่จะแก๊สจ้ะ เพิ่นซื้อมาแล้ว
เมื่อ วานนี้ หาบ่หาแก๊ส
โอ้หาแก๊ส
สองแก๊ส
หากระเบิดสองแก๊สเนาะ
เบิดหลายอยู่
มันหลายแก๊สอยู่เนาะว่าแล้วก็ได้ เพราะว่ายังหลายเยอะเนาะเอ้ยเนาะเพื่อหอบเพื่อนยังหลายแก๊สอยู่ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเห็นก็ดีมุกดีใจหลายๆว่าแล้วขออนุญาตถามตอนที่ว่าเรื่องดราม่า บอกแก้วนะจึงได้เพิ่นเว้าสร้างบ่เคยติดบ่หรือว่าติดครั้งแรกบ่ในเฮือนเจ้านี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกของสร้างเลย โธ่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังติดงานเลยเนาะ ขนาดเป็นครั้งแรกของเพิ่นก็ได้
เราไปเบิ่งอยู่พุ่น
ฮะ
เฮ็ดอัน ตามมักหลอกมันบ่งาม
โอ้ ถ้าว่าสำหรับติดลูกแก้วสาวแววมักแบบนี้พี่น้องเอ้ยเป็นเหลี่ยมสิ
เป็นแล้วสีนี้งามคันตามมักหลอกเฮาก็บ่มักกัน
แม่น บ่มันนั่นน่ะมันเนาะมันอยากคล้ายคือตกรุ่นแน่
มันคือมักหลอก โดย
ก็มันอยากตกรุ่นแน่พี่น้องเอ้ยแม่น
มันคือเกม
อ๋อจำ
เฮ็ดสี่เหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยมนี่เนาะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมสิมันก็งาม
ส่วนนี่
งาม
แต่ว่าลูกบ้านนี่
มันมีหมุด
แล้วเปิด
บ่มีสิทธิ์
มีทรง
ไฟแล้วมันคงงาม
แม่น
แต่ถ้ายาม
เป็นล็อกผัดคือบ่มีลวดลายเนาะมันสิเลียนกันไปเป็นแถวเลย
บ่ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าทั้งสร้างเพิ่นก็ครั้งแรกเนาะ
แล้วเฮาก็สิไป
สาวเวบ่แม่นเนาะสาวเวียได้ยินว่าครั้งแรกนี่ ของสร้างนี่โหว่ะเพิ่นก็บ่เคยติดมาก่อนเพิ่นมาติดสิได้อยู่บ่วะ สิได้ใจบ่ได้สั่นบ่
คิดอยู่
บ้านโคกทับแล้ว
คิดอยู่
คิดอยู่จะบ่รอดเนาะ <laughs> เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ติดแล้วนี่สุดสวยเนาะ
งาม
สุดยอดพี่น้องเอ้ยงามหลาย ถึงว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดกะ
ข้างหน้านี่บ่ใช่บ่
เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ้าไหนสาบแล้วนี่โอ้ยเนาะให้งาม ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ทางสร้างเพิ่นก็หลาย
ถือใจบ่สาวจ้อยใช่คักนะ เอาคักแน่ได้แล้วแล้วติเพิ่นไม่ได้ได
งาม
แล้วก็เนาะคันสิติ
เอาบ่นั่นบ่
เนาะสร้างคันสิติก็ติตอนนี้ได้เนาะตอนยังเฮ็ดอยู่เนาะ
มาจวดเล่าก่อนไป
เห็นแล้วติบ่ได้เลยเนาะ
โอ้มีแล้วเพิ่นเปิดหน้าผ้าใช่
คันว่าบ่ได้บ่คักบ่แน่สำหรับเจ้าก็บอกเพิ่นแล้วแหละเนาะ
เอาบอกเพิ่นตอนนี้แหละ
ท่วงเอา
เฮ็ดแล้วบอกไว้ได้เฮ็ดตอนเพิ่นนี่แหละคันท่วงนะท่วงตอนเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดนี่นะ มักบ่ได้เฮา
บ่ได้ว่าบ่กล้าบอกบ่จ๊ะ
ได้
เอาแต่กับถนน
ติดกับเสาเลย ติดกับเสาเลยพ่อเพิ่นว่า
เออ อันนั้นเป็นหยังบ่เวียดเพิ่นเฮ็ดหยังกันส่องลมบ่
ช่องลม
โอ้ใส่ส่องลมเลย
โอ้ผู้ชายช่องลมบ่มีพัดลมพอดีหงายท้องเลย เว้าแท้ได
ใส่ส่องลมนะพี่น้องเนาะ
โดย
ถือว่าต้องมีส่องลมเอาอากาศออกเนาะเวลามันอัพถ่ายเทนะพี่น้องถ่ายเทอากาศออก นี่คือเรือนของสาวจอยพี่น้องเอ้ยงามหลายเนาะ มาเบิ่งทางนี้นะป้าเนาะหลังใหญ่คักกะลีเด้อ
ละไม่ แค่ละไม่ Gala mai. ไปจ้องกะละไหม
เพิ่นเว้าหยังกันเนาะบาดนี้
กี่ไหมวะ มันก็ไปแจกกัน
โอ้จึงได้สาวจอยเว้าหยังกันบาดนี้
ลองไหม อันนี้ติดแต่ละเทืองกันละไหม
โอ้เพิ่นว่าย้ายเจมาเจนี่เพิ่นว่าเนาะ
เตะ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 นะ เออตีกะตีกะเตะ
จึงได้สาวจอย
จะยาวเว้น จะยาวเว้น อาจจะกึดช่วยกันละไหม
บ่ฮู้เรื่องนำเพิ่นเลยพี่น้อง
กึดช่วยกันละไหม ทางไหนกัน
จึงได้สาวจอย เว้ากันหยังกันหมายถึงโซเลกันเรื่องอาสิไว้ใช้ดีสิบ่
โอ้กะกีกะเตะ
โอ้
กะกีกะเตะ
บ่อนใดงามเนาะเราว่า
กันได้กันยังเอา
ทั้งสร้างว่างามสาวจอยว่างามก็นั่นแหละเนาะเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนแล้ว
บัดนี้แล้วแต่มักได้สาวจ้อย
เออ มักในใดฉันเจ้ามักใส่ข้างใด
เออกะกีกะเตะ
แล้วแต่เจ้าของบ้านเนาะว่าแล้วก็ได้
ตะบันเราเนาะ อันเจี๊ยบันใบตะบันเราเนาะ
มีสาวโอเคอยู่
เออตะบันเราสิ
แล้วแต่เนาะเพราะว่า ตามผู้อยู่เลยว่าแล้วก็ตามเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเลย
ก็ไปตังเจี๊ยบันใบ ตะบันเออเนาะ อาใช่
ออกคักเด้อสาวจ้อยเด้อ
สาวจอยเลือกบ่ถูกเลยจักสิอยู่แจใดดีเนาะ
บ่เฮาย้านแบบเขาเจ้าว่ามันสิบ่ดี
เออ
มันซื้อห้องนอน
โอ้มันเติมของนอนโพด
คือสิบ่เป็นหยังเนาะ
จักแน่เฮาก็บ่ฮู้เอ้ยบัดนี้
เพราะว่า เฮาสินอนบ่นี้
โอ้เจ้าน่ะสินอนห้องนี้อ๋อ
ก็ได้อยู่เนาะ
แต่ห้ องนั่นเด้ให้ไผใส่ห้องนะ
ห้องครัว
ห้องพ่อกับลูก อ๋อ แต่เอื้อเตียวนี่เลือกห้องนอนเป็นห้องทางหน้าเนาะ บ่เป็นหยังตี้เนาะใส่เชิงห้องนอนก็ได้ เฮาบ่ใส่ข้างมันสิไปใส่ทางใดซะเฮาบัดนี้ <laughs> งามอยู่เอ้ยใส่ข้างนี้ก็งามเนาะ
นี่
หรือว่าใส่ตรงกลางบ่เนาะหรือแนวใดแล้วแต่มัก
อันไปจองบันไว้บ่
<laughs> สร้างแล้วเห็นนำบ่ถูก
ยังคันคาใจอยู่ยันมันสิคลำ
<laughs> ย่านคลำเนาะจุดย่านบ่ถึงที่ถึงห้อง พี่น้องเอ้ยเอาบาดนี้เนาะ
อยู่ห้องแฮม
คิดคักๆได้ซั่น
เบิ่งมาอยู่ห้องแฮมเขาเฮ็ดจังได๋ค่ะ
จักแล้วบ่เคย
อยู่
ไปโรงแรม <laughs>
เออ
บ่เวียด
บ่
อยู่เจ้าเคยเข้าโรงแรมนั่นอันอยู่โรงแรมก็ใช้แบบใดแล้วส่องลมนั่น บ่เวียดก็บ่ได้สังเกตซ้ำ
ข่อยบ่ได้เบิ่งเนาะ
มันหัก
แต่เก่าก็เขาใส่เป็นห้องเนาะ
ห้องน้ำบังได้เพิ่นใช้อันแนวดูดอากาศได้
อ่า
เพิ่นใช้ติดแจชาวแจหยังนั่นแหละแนวดูดอากาศ
อ๋อ แต่เก่าก็อยู่แถวเจ๊เนาะ
คือสิบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
ได้ก็แล้วแต่ผู้มัก
แล้วว่าย่านคลำแล้วว่านะ
ยันคลำสู่หัวนอน
ย่านตรงกับหัวนอนน่ะย่านคลำแล้วว่า
ว่านั่นแหละเนาะ
นี่เขาก็บ่ฮู้ว่าเนาะ
โอ้ย
ผู้ใหญ่แบบว่าจะได้อันชาวบ้านน่ะเพิ่นบ่ได้สลอกคลำหยังติ
เด้หาชาวจ้อยย่างไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นน่ แต่ก็ยังเสี้ยนเต้นมาอีกบัดนี้
มีบ่ยันเพิ่นบ่มีนะ
ไอ้เนี่ยจะกลับมาเด้อ
ไปแล้ววันนี้พี่น้อง
เบิ่งเลย
โอ้
เอาว่า
เนาะ
รอได้ข่อยก็บ่เคยใช้เนาะ
พี่น้องเอ้ยแล่นแล้วบาดนี้ สิไปเบิ่งเฮือนหลังนั่นเนาะเพิ่นใช้ซ่องลมซึ่งใดเพิ่นว่า เพิ่นอยากใส่ซ่องลมยันบ่ถึกกับจังใดเพิ่นฮ้อง ยันบ่ถึก ฮีดคองเนาะยันพิษยันคลำ
ไปก็คลำ นี่กันนะเตะเออ
จังได๋ใส่ทางใด
ยันมันสิคลำ
เฮ็ดเพิ่นใส่อยู่ไส
เออเอาบูห้องนอนเพิ่น
บ่ฮู้ซ้ำเนาะ
เนอะ
บ่เป็นหยังดอกส่งกันเนาะเพราะว่า
เออนี่กัน
ใส่เจนี่แหละสาวแววว่าก็งามอยู่เนาะ นี่ก็แล้วแต่เอื้อยเราเลยพี่น้องเอ้ย
ยันแบบยันผู้ใหญ่สิว่า มันซื้อกับเตียงนอนเฮายันมันสิคลำ
มีแต่ว่าเตียงนอนจะย่ำมาข้างนี้เหรอเอื้อย
แม่นเพราะเฮาเตียงนอนเฮาสิบ่ให้ซึ่งประตู
บ่ให้มันเซิงประตู แม่นเนาะย่ำมาข้างนี้อันนี้ข้างนี้หาก็บ่เซิงเนาะ
แม่น
พอดีเลย
เออพอดี
<laughs>
โอ้
เนาะ ทั้งจากว่าใจบ่ถึกเด้ว่ะเนาะ เพื่อสิได้ติดเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็หนุ่มก็แบบมองจนมีแต่พี่ไอ
เฮาเฮ็ดหยังก็ให้ถึกใจเฮาก่อนเลยเนาะมันแล้วมันจังบ่เสียดายทีหลังพี่น้องเอ้ย เอาตามความมักเฮาเลย <laughs>
เล่นหมด
งามแล้วงามแล้วเอ้ย
งาม
งามแล้วซึ่งนี่แหละ สวยดีเนาะ
แม่น
แต่บ่ได้คิดหยังคิดย่านคลำเนาะคิดย่าน
ยันแต่
ผิดฮีตผิดคอง
บ่ยันแต่เจ็บเป็นลุ
นั่นแหละเนาะก็คือมัน
เพราะว่ามันสื่อหัวนอนเฮา
ย่านมันผิดย่านมันคลำเนาะย่านร่างกายเฮาบ่ดีเนาะ
แม่น
เฮา นี่ครับเรื่องความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนาะว่าแล้วก็ได้
ร่างกายนี่ต้องมาก่อน
<laughs> เงินยามันเนาะเฮาร่างกายสุขภาพ
เลยห้ามื้อใดก็ได้แม่น
เงินนี่ต้องสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ เงินน่ะได้เองดอกเรื่องหาเรื่องเฮ็ดก็ได้ แต่สุขภาพต้องมาก่อนพี่น้องเอ้ย สุขภาพดีถึงเฮาบ่ร่ำบ่รวยก็มีความสุขเนาะเอ้ย
แม่น
นี่โดยคำร่ำรวยแต่สุขภาพบ่ดีพี่น้องเอ้ยอยู่ยาก บ่มีความสุข ผู้ทางผู้ใหญ่แล้วผู้เนาะเฒ่าแล้วยังแข็งแรงอยู่แล้ว
โอ้ยเราไปเจ็บแอวได้
บ่เจ็บแอวบ่ บ่เจ็บแอว <laughs> ถือว่าเราแข็งแรงเลยเนาะ จะได้สาวจอยที่นั่นที่นี่บ่ได้เจ็บแอวว่าเจ้า
อืม
หานผู้นี้ก็แข็งแรงเนาะ
ธรรมดา เลย
ผู้ทางผู้ใหญ่แล้วก็แข็งแรงพอเรานั่นก็ได้
เต้นละวงนี่ห้องเจ็บแอวจอยนะ
<laughs> เคยอยู่บ่
สบาย เคยอยู่
ในงานบุญอยู่บ้านเจ้ามันก็เฮ็ดรำวงบ่โอ้เฮ็ดคือกันซะเนาะสอดแจ้งแล้วนี่เนาะ
บ่เจ็บ
บ่แจ้ง
เลย
<laughs> แต่เกือบมันบ่
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ผ่อนลง2 ชั่วโมง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
จอยเอาเจนี่ว่าบาดนี่
เลย
เพิ่นเอาเจนี่เลยบ่เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้เนาะ
แม่
เปลี่ยนใจก็ช่างหายเลยบัดนี้
บ่เปลี่ยนแล้ว
ถือว่าบ่นี่แหละก็บ่เซิงเตียงนอนบ่เซิงหยังคือจะว่าแน่ เพราะว่าเตียงนอนเฮาก็ใส่ข้างนี้เนาะบ่อยากให้มันเซิงประตูทางเอื้อยแล้วว่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้างไกลๆสิกันเนาะ งามงาม
ไปวะ
เอองาม <laughs> งามคือเจ้าของเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แต่งตัวงามว่าสิได้ไปซื้อบ่แก้ว แล้วจ้อยเนาะ
เลย
มื้อหน้าตั้งตัวใหม่มื้อหน้า
เรียนสบาย เลย
เพราะว่าทางเอ้ยบุญเราฟ้าวไปเอาลูกเราเนาะเพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกโรงเรียนเนาะไปรับลูกเรา มื้อหน้า ไปเอาใหม่อีก เดี๋ยวไปซื้อนี่ไปซื้ออยู่ไกลเติบบ่
โมโห
โอ้แต่เจ้ายังบ่เคยไปเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิได้ไปผัด ตกรถก่อนบัดนี้ <laughs> เนาะ เอ้ยแล้วก็พ่อได้มาเนี่ยมาเบิ่งนี่แหละเนาะบางใดบ่ คักบ่แน่น้ำใจกับท่วงบอกทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ใส่ช่องลมพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คนปูนคือเก่า แต่ว่าเพิ่นสิใส่แต่บ่อนเดียวบ่หรือว่าใส่เบิดทุกห้อง
ไปสองห้อง
โอ้สองห้องส่วนห้องน้ำบ่ใส่เนาะ เพราะว่าใส่แต่สองห้องห้องนอนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เนาะถ้าว่า ในดูดอากาศเนาะ เอาเอื้อยเตียวเจ้าฮู้บ่ในดูดอากาศเอาช่องลมอันเดียวกันบ่
โมโห
<laughs> พอสร้าง ในดูดอากาศกับช่องลมอันเดียวกันบ่ บ่แม่นเนาะ
สองลมกับสองลม
โอ้เย็นมาในดูดอากาศกับช่องลมอันเดียวกันยันเอิ้นบ่คือกันซื่อๆซั่นดอกเนาะบ่ฮู้เด้เฮา
สองลมมันคืออินบ็อก
อ๋อ
อินบ็อกสองลม
ช่องลมเนาะในดูดอากาศคือดูดเอาอากาศจากข้างในไปถ่ายเทออกนอกเนาะ
แม่
พี่น้องเอ้ยโอ้ เฮ็ดคือบ่หนาวแท้บ่หนาวบ่ลมพัดจ่อยนี่
เอา ว่าหาอาบน้ำแล้วนะ
อาบเรียบร้อยเลย
อายโตออกก่อน
โอ้ให้อายออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวผักจนเสียงแห้ง
บ่ได้กับบ่ฟ้าวอันนี้เนาะบ่ฟ้าวนุ่งเสื้อแขนยาว ให้ลมพัดก่อน
ให้มันเย็นก่อน
<laughs> ให้มันเย็นมันหนาวจังใส่
เลย
<laughs> เว้าคักนะเอื้อยแล้วนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นแล้วจ้อยเนาะเอื้อย
เลย
<laughs> ยังบ่ได้หลายเลยนี่เนาะยังเหลือแต่ข้างนั้นนะกับกอข้างนั้นซื่อ
เลย
กอนี่ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย บ่เพิ่นเนาะซ่าแต่วางเทคานซื่อ
เห็นไปทางใน
แม่น กับทางในหั่น เริ่มก่อเริ่มสาบเนาะ คือทางไอ้เตียงเพิ่นก็คือเห็นแล้วเนาะเพิ่นยังอยู่ฝั่งไทยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือทางพี่ชายของบ่าวบุญสารวัตรเพิ่นเนาะได้เสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุเนาะสาวแววก็ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆเด้อเนาะสิแหละพี่น้องเอ้ยชีวิตเฮา บ่ฮู้ว่าสิอยู่เฮามื้อใดเนาะแต่ละคนคือเพิ่นเว้าแหละความตายแขนคอทุกบัดอย่างแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เฮาบ่ฮู้เนาะ
เลย
บางเทื่อเห็นหน้ากันซุมื้อซุมื้อไปบัดเดียวพี่น้องเอ้ย
คือแม่ฮะ
ชีวิตเนาะ
แม่ฮะยังไปบัดเดียว
ถ้าเป็นได้เอื้อยขออนุญาตเนาะ
เพิ่นนั่งเว้านำลูกนำหลาน
เออ
บัดเพิ่นสิตายเพิ่นก็ไปบัดเดียว
แบบว่าเราแบบล้มเป็นลมเลยบ่หรือว่าแบบช็อก
จักมีแนวเฮ็ดเพิ่น
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
นั่งเว้านำกันอยู่ก็
เสียใจนำหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
ไปบัดเดียว
อืม คำว่าเรื่องตาบ่เห็นเรื่องเทื่อก็ผีปอบเนาะคือทาง แถวบ้านๆเฮาเนาะบางเทื่อเห็นแต่แนวนั้นแหละบางเทื่อ แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นบ่เฮาก็ซ่าเฮาคิดไปเนาะ ย้านแบบซั้นพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนเนาะบางคนก็เป็นแบบซั้นแหละเลยทางบ้านเฮาก็มีบางคนก็นอนไหลไปเลย บางคนน่ะเนาะมีเสียงหมูกลางคืนฮ้องเนาะเราเลี้ยงหมูเพิ่นคนในบ้านเฮานี่แหละแต่เฮายังน้อยพู้นแหละเพิ่นสอนให้ฟังเสียงหมูฮ้องบ่หยุดบ่เซาซี้นะก็เลยลงไปเบิ่งเสียชีวิตกับหม้องเลย แบบบ่ได้มีแนวเฮ็ดแบบบ่ได้มีแนวอัน มาเฮ็ดมานี่นะมีบ่ฮู้ว่าเกิดสาเหตุหยัง
มันแก้เชือกแล้วจักหัน
เนาะ
เออระวังหงายลงเด้อ
เสียมุกเสียใจนำหลายๆเลย มีแต่ตอนนี้ผู้อยู่ก็สู้บัดนี้เนาะ
เลย
มีแต่ลงวัดทำบุญไปให้เพิ่นบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละคนเฮา
เติม
เนาะเดี๋ยวสิเอาของต้อนของฝากมาให้เอื้อยแล้วก่อนเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาของต้อนของฝากมาให้เอื้อยแล้วก่อน เพิ่นว่าสิมาเบิ่งช่องลมเนาะพี่น้องเด้น่ะเนาะ ห้องนอนช่องลมพุ่นน่ะ สาวแต๋วเพิ่นว่าบ่ฮู้ห้องนอนเพิ่นน่ะเนาะอาจจะแม่นห้องนี้ติเนาะพี่น้องเห็นช่องลมเพิ่นอยู่ นี่เด้พี่น้องเนาะ ช่องลม เรียนๆกันเลยแต่ มันอยากมืดๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยลมแฮงกะดอ เนาะ เดี๋ยวเอาของฝากให้เพิ่นก่อน แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาขนม มาฝากทางเอื้อยเพิ่นเนาะแล้วตอนลูกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมกระดอพี่น้องเอ้ยเสียงลมก็รบกวนวุ่นวินวุ่นวินอยู่ มื้อนั้นเนาะลูกแล้วเพิ่นก็ลิ้นกินลิ้นซ้ายลิ้นไปลิ้นมาเข้าตาจ้อย เถอะ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอาให้เอื้อยแล้วก่อน
เอาบัตรตัวนั้นได้ใช่ใช่ใช่จอยบัตรอีกอันหนึ่งนะ ห้องนั้นแต่สิติดเจตัวนี้คือกัน
โอ้จังได้บัดนี้เนาะ
โอ้ให้มันรับๆกันเลย
ของฝากเนาะ
เฮ้ยขอบใจ
โอ้ย <laughs> บ่แช่ไปดีเนาะ
กินกันบ่เอาแล้วมา
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เราบ่ได้ขี้ถี่ได้เลยแต่ว่าเนาะ
โอ้ยพอแล้วท่วมแต่ครัวมากับพวกเล่าเลยนี่นะ
เออชวน
ใช้ได้แล้วบ่
นั่นเองจะได้มาเนาะ
แถวคอยอยู่
เออ
เออแดดกันสิ
พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเอื้อยแล้วก็
โอ้ยว่าหยอกว่าแก้วแหน่พอได้ยินเนาะเอ้ย
เบิ่งไปเรื่อยๆดำเนินต่อเพื่อนเราเนาะ เบิ่งแนมไปแล้วพี่น้องเอ้ยมีความสุขไปนำ
โน
เบิ่งนำมีความสุขไปนำยิ้มนำพี่น้องเอ้ย
เออ นั่นล่ะเนาะ
เนาะ
โอ้คนมันกุ้มเนาะ
ควันเพลงเลย รวมวูวูแท้นี่
เอา
สอนแต่เอื้อยแล้วบ่นุ่งเสื้อแขนยาวเขาเว้าอยู่กับเจ้า
ลอกคราบเลยบ่ จะเชื่อเรื่องงูวะ ลอกวะลอกวะ
บ่มี
บ่มี
ยังนี่เนาะนี่
ดำซื่อ
โอ้ยเนาะว่าดำเหนื่อยใจเด้เมื่อก่อนต้มน้ำร้อนลวกขูดออกก่อน
กูที่ใครติ
ๆบ่ แห้งหลวงให้จับ
แห้งลวกแห้งดำบ่
เออมันเป็นจังไดมันใหม่ ผิวใหม่เนาะ
ห่วยเราคิดว่าแห้งลวกแห้งขาวคือลวกหมูเรื่องอิหยังกันนะ
เอาเห็นว่าเพิ่นเว้าเรื่องอีสังก็ เพิ่นเล่าอยู่เด้
โอ้ต้นน้ำฮ้อนอาจจะงานจะขาวนะบ่
แม่น
นั่งรุ่นนั่งนี่บ่ยัง
เออ
รุ่นนี้กับนั่งหล่าบ่เนาะ
ประมาณนั้นล่ะเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเรื่องเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าไปหาสันหาเฮ็ดไปซั่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าหน้าที่เวลาก็
ลอกเบิดหนังหัวได้เห็นเนาะ
ยาวไกลพอสมควรเนาะพี่น้องเอ้ย ทางเอ้ยแต๋วเพิ่นก็เบิ่งทางสร้างเพิ่นคือเก่าอ่ะสบายดีเอ้ยเด้อสบายดีเนาะว่าขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเพื่อนพี่น้อง FC ทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสาวแววและสาวจอยเพิ่นเนาะ จังใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบาย